อันนี้ไปว่า
นี่
ลูกจ้า
กรอบนอกนุ่มใน
เอาลูกเดียวจบยัง เรียนยังไงจบช้าจัง
เนาะตามอายุหนูเนาะ
ตามอายุตามอายุ
จบแล้วนะรอพวงมาลัยนะ
พวงมาลัย
ธันวา ธันวาธันวานะจ๊ะรับปริญญาแล้วนะคะเตรียมเลยนะ
ตามปริญญา
เออจ้า
เตรียมของขวัญให้
บอกจริงๆเถอะ
ลูกเลยนะ
นี่หนูก็เขียนครับที่เบอร์เดย์
ไม่เขียนยังไม่ได้เขียนจุดหนูเลยเหรอจุดสองเจ็ดไอ้เจ็ดสอง
อ๋อใส่กล่องเหรอคะ
เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะจ๊ะ
ทำหนึ่งเหมือนกันจ้า
หนูก็ได้เหมือนกันนะคะ
แล้วลูกออกมานี่
เฮ้ยอย่างโง่เหมือนแม่ยายนะ
เออ
พันพันผสมเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าฉลาด
ครับ
ช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ได้ไปเรียนแล้ว
ไหนลองแอคลองแอคให้ดูหน่อยดิ บอกรักพี่ดิ ตาย ตายเป็นซื้อแล้วมันจะเข้าฉากได้ไง
นั่นนะ
จะเข้าใจได้ไงอุ้ยแต่ก่อนเขาเรียนบ้านดาราเขาได้ทุกบท
อื
เนี่ย
ม
จริงอะ
เขาได้ทุกบท
ไม่เชื่อหรอก เอฟ ซี เท่าไหร่เราอะ
เดินแบบก็ได้
เสียอะไร
ของผมสิบล้านนะ
ค่ะ
เอฟ ซี ผมสิบล้านนะ
เอาไปด้วย
เอาไปปั้นหน่อย
ไอ้
เอาไปปั้นหน่อยเอาไปปั้นหน่อย
ไป ไปแสดงที่ลาวมาครับมา
ว่าแสดงที่ลาวเห็นไหม
เปลี่ยนสายแล้วหนูไม่ไหว
ก็บอกอะไรไงไม่รู้
ได้หมดได้หมดอันนี้ มาดังตอนแก่
มาดังตอนแก่ ก็ว่าเมื่อวานเดินแค่มาไม่เห็นหน้าทะเบียนจะไม่เห็นมาเลย
เอา เอาอีกลูกก็ได้ปะ
น่ะเห็นไหมแม่ยายพูดตกใจ
น่า
น่ะลูกห้าภูสวยเลย
อีกลูกเลยไหม
เอาเอานี้มากิน ให้ป้อนไหม ถ้าเธอไม่ผ่านหรอกเธอ ตะเกียว
ไม่สมบทบาทเลยเหรอ
เดี๋ยวพ่อตายไม่ใจใจดี
ร้านมันยาวเกินไปใช่ไหม
วิ่งหยิบไปเลยเมื่อกี้เขาไม่รู้นะน่ะ ลุงเขายังตามไม่ทันเลย
มันได้จ้ะลูกมันได้จ้ะ
เขายังบอกว่าเขาเอาทุเรียนมาให้ปอกเลย
มังคุดสวยๆแล้วมังคุดไปด้วยทั้งสองถุง ไม่ทานหรอฝากคนข้างบ้านนะเด็กๆเขาฝากเขา
คนข้างบ้าน
ปกติมีแต่ฝากอยู่แล้วล่ะแค่นี้แหละ
น่า
ไอ้สาวที่ไหนแล้วก็ไปฝาก
ซื้อซื้อไปฝาก
เออ กลับเก่ง ผมเปลี่ยนชื่อแกให้
ลืมชื่อไปแล้วนะไม่มีธงลูกธง
ผมเปลี่ยนชื่อแกให้ไปพวกกินกับ
ก็ที่เก่า
สั่งแต่งบไม่ให้
สั่งอย่างเดียวก็ไม่ให้
เอาพ่ออันนี้ได้แค่นี้เหรอ
ต้องกลับกลับต้องกลับจริง
ใช่
ๆกลับจริงๆสั่งอย่างเดียวงบไม่ให้จับดัก
แม่
จ้า
ลูกขอ
มันต้องเป็นสติ๊กเกอร์ด้วยเหรอ
น่ารักก็ความน่ารัก
เด็กรุ่นใหม่เนาะ
เพื่อความมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
แล้วออกแบบ
นี่โอ้โหดูลูกนี้
ตัวอะไร
สามภูสวยๆฝั่งนี้ก็สวย
เป็นรูปตัวเอง
สวยจัด
เอาหนูเอากล่องเดียวแม่ แม่อะแม่
มั่นใจเลยนี่ลองสร้างแบรนด์ตัวเอง
เดี๋ยวจะดัง
จริง
ออกตั้งแต่ตัวเองนะไม่ได้ดังตามแต่ตัวเองนะ
อันนี้แนะนำนะ
แนะนำตัวเอง
ออยเอานี้ไปเลยค่าสติกเกอร์น่ะ
ต้องต้องต้องสร้างแบรนด์วันนี้
ใส่กล่องแบบนี้ก็ได้เป็นของฝากก็ได้นะครับ
กล่องนั้นเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
แม่ซื้อกล่องแบบใหม่มาเหรอ
เสร็จแล้ว
เออ
มันคือกล่องแบบใหม่เหรอ
มันไม่เหมือนอันเก่า
อืม
เข้าไป
มั่นใจเลย
ลงทุกรอบแหละจะได้
เนี่ยผมจะสร้างแบรนด์เลย
ไหนของพี่เขาใช่ไหมพี่จิ๊บ
ใช่
แฟนพี่ก็ได้รูปเห็นอยู่นะ
สองลูก
ติดตามเป็นล้านล้าน
ไหนจริง
หรอพวกมันกระบาดที่นั่นแหละ
ที่ไปคอนเสิร์ต เดี๋ยวนะ
น้ำใหญ่ที่เรา
ห้าภู จัดสวยๆเลยทีเนี้ย
ลาวสาวลาว
เขามาทำอะไร
เขามาส่งของแต่ว่าเขาคุยกับลูกค้า
จริงจริง
แบบแบบแบบมันแมนมาก
ได้
ก็ถ่ายรูปไปหน่อย
<laughs> นี่
เป็นไข้
ก็ถ้า
นี่
นะ
ถ้าก่อนแล้วก็โทรศัพท์ถ่ายรูปไปหน่อยดิถ่ายให้หน่อยดิ
นี่ครับอืม หนึ่งสองแล้วโอเค
ถ่ายรูปให้หน่อยดินะ
เอาใหม่ใหม่
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวชมทุเรียนก่อน
เอายิ้มอ่ะพี่ดีละหนึ่งสอง
เออ
โอเคโอเค
ภูมิต้านทานสูง
<laughs>
ไม่หรอก กินกินอ่าเหล้าขาว
ฮะ
ไม่เชื่อหรอก
กินเหล้าขาวลาวไปลาวต้องกินเหล้าขาวเนี่ย
อ๋อครับครับ
เป็นเป็นเคยลาวแล้วจ้ะ
เป็นเกินลาว
อืม มีแต่ตัวเตี้ยๆ
ไม่ได้เตี้ยเหรอ
อ๋อแม่นว่า
เออ
สาว
ไป
สาว
สาวลาว
สาวลาว
ลาว
สวย
ไปขับม่วนกับ
ฝั่งนี้ก็ปอกกันยาวๆเหมือนเดิมนู่น มาเลยมาเลือกดูก่อนเลยเนี่ย โอ้ลูกนี้สวยอยู่เนี่ย
แล้วแน่นๆอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ลูกค้าเอากลับต่างจังหวัดก็ได้อ๋อ วันหยุดยาวนะครับผม
เอาสวยๆมันหยุดยาว
สวยๆกินพรุ่งนี้ก็ได้เนี่ย
ไปปุ๊บไปร้อยเอ็ดพรุ่งนี้
อ๋อไปร้อยเอ็ด
อย่างเงี้ยเนื้อมันแน่นดี
อุ้ยใหญ่ นี่
อ่ะ
นี่
นะ
ลงตัวแล้วสวยครับลูกเนี่ย
สวย สวย
สองลูกไม่ได้สวยๆเลย
ไม่ต้องทำอะไรห่ออย่างเดียว
อ๋อ นี่
จ้า เราสองหน่วยเบอร์สวยนี่เอาเบอร์นี้เราสองร้อยก็
สองพันสองร้อยสี่สิบสี่
สองหน่วย
เป็นซันกิโลไปแล้ว
หาผู้
ไปสอง
ไหนนะ
ครับ
สองพันสองร้อยสี่สิบสี่
อ๋อ
วันหยุด
อันนี้กลับต่างจังหวัด
อันนี้ไม่ต่างจังหวัดพอดีเลย
กลับต่างจังหวัด
ให้คุณยายคุณตา วันนี้มันแข็งหน่อยนึงพรุ่งนี้พอดีแหละเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม ลูกนี้สวยเนี่ย
เหลืองเอ้ยเลยเนื้อดี
เนาะ
แกจะจับอย่างนี้ไปเลย
สองพันสองร้อย
ดาวสองพันสอง
อ๋อ เรียบร้อย
มีปัญหาไทยบุกมันหมด
นี่ปัญหา
แกไปไหนอะเนี่ย
ต่างจังหวัด
แกะ
พันพันเก้าสิบครับ
ไหนอันนี้สิบวอ
เอาหน่วยเดียวบ่
ปอก
ก็สองร้อยสองร้อยสวยตายคิดเลยทุเรียนเนื้อแน่นๆนั่นเลย โลสองร้อยคิดให้โลสองร้อยเอง
นี่จะปอกแพ็คนะครับสำหรับ คนที่กินน้อยนะครับ กินไม่เยอะก็มีหนึ่งพูสองพู โอ้เนื้อบักเหลืองด้วย อืม อ๋อพันไว้ก่อน เดี๋ยวไปจัดลงแพ็คอีกทีหนึ่ง หอมมาก
จ้ะ
ว้าว
หนึ่งพันเก้าสิบบาท
โอเคเรียบร้อยแล้วจ้ะขอบคุณหลายจ้ะถ้าเราทุเรียนคนเอามาแม่ เขาจะจ่ายเงินมันเริ่มถ่ายทุเรียนกันอีกเยอะ
<laughs> ได้ว ได้วนมาอีกได้ครับ
เออ
สวยนู่นไปแล้ว แผนกแพ็คก็อยู่ฝั่งนู้นให้สาวๆทำ ก็แผนกปอกอย่างเดียว แวะมาเลยทุกคน ร้านทุเรียนลาดกระบังนะผมร้านใหญ่มากนะครับเป็นถนนทุเรียนเลยยาวไปถึงนู่นเลย ช่วงเย็นๆนะลูกค้าก็จะเยอะนะครับ ว่าลูกค้าเลิกงานนะครับ ก็ถนนเส้นนี้ก็จะเป็น ที่จอดรถเยอะเหมือนกันนะครับ ลูกนี้เป็น เป็นเนื้อสุกสุกหวาน เซียนปอกก็แล้ว ปอกเก่ง อืม
ท่านนึงก็เลยขึ้นไปใส่เสาไฟ ใครเนี่ยได้ เออเส้นเลย คือเส้น นึกไป ตลอด กล้าบวกกับเส้นเลย
ก็ ได้เลย อืมมึง เนี่ย แวะมาดูก่อนได้นะครับนี่ลูกค้าก็ จอดเรื่อยๆนะครับผม ทุเรียนมีเติมทุกวันนะครับเนี่ยแม่นบ่ปะ
งาน
เติมทุกเมื่อ
เติมทุกวันขายวันต่อวัน
เมื่อละตันวะเนี่ย เออ เออ
งาม
สวยๆ อืม
สวยยันลูก
สวยยันพูสุดท้ายแล้วก็จะไปลงแพ็คแล้วครับเนี่ย ลูกนี้แล้วเนี่ย สวย โอ้มาดูลูกนี้ ลูกนี้นี่พ่อค้าต้อง แกะ นี่เนื้อกรอบนอกนุ่มใน
นอกใน
เอาไว้ยั่วๆให้ดูนะครับนี่ก็จะ
ยั่วน้ำลาย
อืมก็จะปอกแบบนี้
<laughs>
ให้ลูกค้าได้ดูเนื้อได้เห็นเนื้อนะครับ ชอบค่อยเอาถ้าไม่ชอบก็ ผ่านไปนี่
โอ้โห อย่างงาม
ดูเหลืองๆเลย นี่อ๋อต้องซีลแบบนี้กันแมลงกันลม แล้วก็เขียนราคาไว้ด้วยทีเนี้ย ลูกค้ามาถึงก็ จะได้สบายใจจะเอาหรือไม่เอาก็ลูกค้าก็ตัดสินใจเอาประมาณนี้
เที่ยวเลย
แต่ดูได้นะครับผม ห้ามจิ้มนะครับ
กรอบนอกนุ่มในเลยครับ
แตะแต่เบาๆแบบนี้เวลาแตะแตะแบบนี้ครับผมไม่ใช่จิ้มลงไปแบบนี้ไม่เอาครับ เดี๋ยวสินค้าจะเสียหาย กรอบนอกนุ่มใน เก่งนะปลาปลาแล้วปอกเก่ง เขียนราคา ตั้งราคาก่อน
หนึ่งพันห้าสิบบาท
แวะมาเลยพูใหญ่ๆแบบนี้